ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเฟนจะมา haul ไอเทมที่เพิ่งช็อปมาในช่วงนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่ fashion item นะคะ ไปจนถึง gadget เลย ใครที่อยากรู้แล้วนะคะว่าคลิปนี้จะมีอะไรกันบ้างเนี่ย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกที่เฟนอยากจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือนี่เลย อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแว่นของแบรนด์ Lexola นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเหมือนน่าจะเป็นแบรนด์ฝั่งทางอเมริกานะคะ เราก็กำลังฮิตอยู่มากๆ คือฮิตมาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้ว แล้วก็เฟนเพิ่งมีโอกาสได้จัดมานะคะ เอามา2สีเลยทุกคน ก็เป็นของเฟนอันนึง แล้วก็เป็นของพี่กันอันนึงนะคะ คือเฟนรู้สึกว่าแต่ก่อนเฟนไม่ค่อยอินกับแว่นเท่าไหร่ แต่พอมาช่วงหลังเรารู้สึกว่าเรามีความขี้เกียจแต่งหน้ามาก ก็เลยคิดว่าแว่นเนี่ยเป็นไอเทมที่ช่วยชีวิตเราได้เวลาเราออกไปไหนข้างนอกนะคะ แล้วอันเนี้ยมันก็เป็นแว่นที่แบบทรงสวย เป็นว่ารูปหน้าไหนก็คือสามารถใส่ได้นะ ของเฟนที่เฟนสั่งมาให้ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นเลนส์สีฟ้าอันนี้นะคะ เห็นปะใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคนเก๋อะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเวลาที่เราโทรมๆใส่แมสอะ แล้วก็ใส่แว่นอันเนี้ยก็คือเก๋มาก กลายเป็นคนเก๋คนนึง อันนี้เฟนสั่งมาจากร้านใน IG นะคะ ชื่อว่า High Studio นะคะ นี่ร้านนี้ทุกคน คือตอนนั้นอะเขาเด้งขึ้นมาไง ว่าแบบว่าตอนเนี้ยลดอยู่นะ เหลืออันละ 7,500 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ2สีเนี่ยก็ลดอีก 5% หรือ 10% ไม่แน่ใจนะ คือจริงๆอะเขามีหลายสีเลยทุกคน มีสีเขียว สีเหลือง เยอะมาก แต่เฟนรู้สึกว่า ผิวแบบเฟนอะใส่สีฟ้าน่าจะขึ้นนะคะ ก็เลยจัดมาเป็นอันนี้เนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันชื่อรุ่นว่าจอดี้นะคะทุกคน เนี่ยมันจะมีแบบ หลายสีเลย มีกรอบสีดำ กรอบสีกระอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงที่เป็นสีส้มนะคะ จริงๆสีส้มก็ฮิตมากเหมือนกัน เนี่ยตัวซองเขาจะเป็นซองหนังสีครีมครีมแบบนี้นะคะ เราก็จะมีเป็นปั๊มลายโลโก้เนาะ นี่อันนี้เป็นสีส้ม ก็จะได้เป็นแบบ เปรี้ยวๆซ่าๆนะคะ คือเฟนชอบสีฟ้ามากกว่า เพราะรู้สึกว่าสีฟ้าใส่แล้วแบบมันขับผิวเฟนมากกว่านะ ผู้หญิงผู้ชายก็คือใส่ได้หมดนะคะ เฟนรู้สึกว่าแบบมันมีความเก๋อะไรอย่างนี้ วัสดุต่างๆก็คือดีเลยใช้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าเขียนว่า XX นะคะ เป็น detail ของเขา ต่อไปก็คือนี่เลยเป็นจากแบรนด์ Sporty and Rich นะคะ ได้มาเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆป้าเฟนรู้สึกว่าเฟนใช้กระเป๋าผ้าแบบเนี้ยบ่อยมาก มันเป็นกระเป๋าผ้าที่ใหญ่มากๆ แล้วก็จุของได้เยอะมากๆนะคะ เฟนจะชอบพกพวกโน้ตบุ๊กกระเป๋าเครื่องสำอางของชิ้นใหญ่ๆ เวลาเราไปทำงานหรือไปข้างนอกเฟนก็จะพกใส่ไปในกระเป๋าใบนี้นะคะ คือมันจุมากๆเลยทุกคน เป็นสีแบบแดงเลือดหมูแบบนี้ แล้วก็มีตรงโลโก้เขานะคะ เขียนว่า Sporty and Rich เนาะ นอกจากกระเป๋าอันนี้เฟนก็ได้เป็นเสื้อสเวตเตอร์มาด้วยน่ารักมากเป็นสีเขียวเหมาะกับช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะ คือ Sporty and Rich เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกของเทรนด์ที่เป็นเสื้อผ้าแบบเสื้อยืด กางเกงวอร์ม แล้วก็พวกหมวกแก๊ปสีๆอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็คือเป็นโลโก้ของเขานะคะ เขียนว่า stay active life longer sporty and rich นะคะคอนเซ็ปต์ของเขาก็จะเป็นแบบแนวแบบ นักกีฬาสปอร์ต ชุดที่ออกมามันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ซึ่งเฟนรู้สึกว่าเฟนถูกจริตกับแบรนด์นี้มากๆนะคะ เขาจะมีพวกหมวกแก๊ปเสื้อ crop กางเกงวอร์มแบบน่ารักเยอะมากๆเลย แล้วก็จะมีเหมือนเป็นกดสั่งในเว็บนะคะ เขาจะเป็น drop ไปว่า drop นี้มีของอะไรบ้างกดสั่ง แล้วก็สามารถให้เขา ship มาที่ไทยได้เลย ราคานี้มันก็จะมีแบบบวกภาษีคิดเป็นเงินไทยอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อในเว็บได้เลย แล้วก็ได้ของค่อนข้างที่จะไวนะ ต่อไปมาพูดถึงแบรนด์พี่สาวสุดที่รักมากนะคะ <laughs> A Treasure Box นะคะ ของพี่ไอซ์เขาก็ส่งคอลเลคชันใหม่ มันเหมือนจะเป็นคอลเลคชันที่ชื่อว่า Homes อะไรสักอย่างเดี๋ยวลอง search แป๊บหนึ่งนะ ชื่อว่า Home Edition นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยมันก็มีหลายไอเทมเลยที่ออกมานะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกอะไรที่สามารถใช้ได้ทุกวันแบบพวกกระเป๋าผ้าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามีบางชิ้นที่เฟนใช้ไปแล้วแล้วก็อยู่บนรถนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นนี่เลยกระเป๋าแบบเนี้ย กระเป๋าแบบถักๆ แล้วก็มี detail เป็นลูกปัดอันนี้นะคะ เขียนว่า ATB จุดนะ คือน่ารักมากเหมาะแก่การไปทะเลนะคะ แล้วก็จะมีหมุดตรงนี้ที่เป็นเหมือน signature ของ A Treasure Box แล้วก็จะมีหมวกที่น่ารักมาก อันนี้เฟนได้มา2สีนะคะ จะเป็นสีครีมแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปัก ATB เหมือนกันเป็นสีแดง อันนี้เป็นหมวกสีออกแบบยีนยีน fade fade ฟ้าๆนะคะ แล้วก็ปักคำว่า ATB เหมือนกันเป็นสีขาว คราวนี้เฟนรู้สึกว่ามันใช้ง่ายใช้ได้ทุกวัน เพราะว่าชื่อก็คือแบบ Home Edition เนาะ นี่เนี่ยมันจะมีใบนี้ด้วยทุกคน เป็นกระเป๋าผ้านะคะ สามารถใส่ iPad ต่างๆได้ คอนี้น่ารักมากๆ มีความแบบแหวกไปจาก A Treasure Box Collection ก่อนๆนะ ส่วนไอเทมสุดท้ายที่เฟนได้มานะคะ ก็คือนี่ น่ารักมาก นี่นะคะก็คือ iPad mini นะเป็นสีม่วงที่เฟนอะได้มานานมากๆแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสแกะเลยนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาแกะให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นะคะ ซึ่งนอกจาก iPad เฟนก็สั่งเป็นตัวนี้มาด้วย Apple Pencil นะคะ เป็นแบบ Gen 2 เนาะคือก่อนหน้านี้เฟนมี iPad Gen 7 มั้งที่ซื้อไว้นานมากๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฟนไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ เพราะมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มันแบบพกไปไหนมาไหนลำบากอะคือตอนแรกอะเฟนลังเลมากว่าเฟนอะจะซื้อเป็น iPad หรือว่าจะซื้อเป็น iPhone 13 ดี เพราะเฟนรู้สึกว่าซื้อมายังไงมันก็ได้ใช้ แต่ iPhone 13 อะมันมี ข้อตินิดนึงตรงที่แบบพวกรุ่นพี่ที่เขาซื้อมาแล้วเขาก็จะบอกว่า skin tone มันไม่ค่อยสวย คือมันอาจจะมีโหมดนู่นนี่นั่นที่ถ่ายงานได้สวยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าพูดถึงเรื่องงาน skin อะมัน มีความเทาๆ contrast จัดๆยังไงก็ไม่รู้เฟนไปลองแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็เลยปัดตกไปนะคะ ยังคงใช้ iPhone 11 Pro ต่อไปนะคะเพราะรู้สึกว่า skin มันสวยกว่ามากๆนั่นแหละก็เลยตัดสินใจซื้อเป็น iPad mini มาด้วยความที่เราอะทำ artwork ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น artwork ของ Auntie นะคะ หรือว่าทำปกคลิปอะไรใดๆเนี่ยเราก็จะทำในมือถือ แล้วเฟนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ iPad มาเนี่ยมันน่าจะทำให้เราอะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เวลาเราจดงานทำงานอะเราอาจจะไม่ต้องพก MacBook ไปแล้ว เราก็พกเป็น iPad อันนี้แทนนะคะ เดี๋ยวขอแกะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นเคสเป็นสีม่วงเหมือนกัน อันนี้เฟนได้มาจากร้าน Something Else Shop นะคะ เขาเป็นร้านที่ขายพวกเคส iPad อะไรเงี้ยหลากหลายมากนะ แล้วก็เฟนพยายามหาร้านที่มีเคสสีนี้เป็นเคสสีม่วงแหละแบบเหมือนตัว iPad แต่ว่าร้านอื่นคือมันไม่ค่อยมีพร้อมส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมีพร้อมส่งนะคะ แล้วสีคือน่ารักมากดูดิ เห็นปะเนี่ย เปิดออกมา ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลย แล้วก็สั่งเป็น เคสของ Apple Pencil มาด้วยนะคะ สั่งเป็นสีเขียวมา เพราะว่า ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าโอ้ยสีเขียวกับสีม่วงมันน่ารักทั้งคู่เลย คือซื้อสีม่วงมันก็จะแบบเป็นเซตเข้าคู่กันกับ iPad นะ แต่ว่าสีเขียวมันก็จะมีความเข้าคู่กันกับตัว iMac ที่เราเพิ่งซื้อมา นี่ ก็จะเป็น แบบนี้ สีน่ารักมาก มีความพาสเทล มันจะเป็นแบบพาสเทลเข้ม แล้วก็ตรงนี้เป็นพาสเทลสีอ่อนๆนิดนึง ส่วนนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะ น่ารักมาก มันก็จะเป็นซิลิโคนแบบนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยทุกคนคือสีของเขามันก็จะเป็นสีไม่ได้ม่วงขนาดนั้นอะมันจะมีความสีออกเงินเงินม่วงๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้จริงๆเป็นแอบแกะไปแล้วนิดนึงนะแล้วก็เอาไปติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวไงว่าแบบ กลัวว่าน้องเขาจะเป็นรอย เพราะเรายิ่งเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคู่มือต่างๆ แล้วก็จะมีที่ชาร์จมาให้นะคะ อุ๊ยนี่ มันก็จะเป็นแบบ magnet แบบนี้เนาะ คือรุ่นเก่าอ่ะ มันจะต้องทำการชาร์จแบบเสียบเว้ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆ แล้วก็ตรงจุกตรงเนี้ยของรุ่นเก่ามันจะหายอยู่ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราลองมาใส่คู่กับเคสอันนี้ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนเคสแบบ magnet อุ้ยน่ารักมาก ดูดิ
พอประกอบรวมร่างกันแล้วเราก็จะได้น้องเขาหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยทุกคน เคส Apple Pencil ก็เป็นสีม่วง นี้ก็เป็นสีม่วงนะ คือเฟนอะชอบสีม่วงแบบนี้มากกว่าม่วงของ iPad นะ ตอนแรกเฟนอะคิดว่า iPad มันจะต้องเป็นสีแบบม่วงพาสเทลแบบนี้ แต่พอซื้อมาก็แอบมีความผิดหวังนิดๆเหมือนกันที่มันออกเป็นสีแบบเงินๆมากกว่า แล้วก็เป็นความแบบเหลือบๆม่วงนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือค่อนข้างน่ารักนะ แล้วก็หยิบจับได้แบบง่าย แล้วก็ถนัดมือมากๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวไว้จะขอไปลองใช้ก่อนแล้วมารีวิวให้ฟังแล้วกันเนาะ คือเฟนอะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานกับโทรศัพท์บ่อย แล้วก็ทำงานพวกตัดต่อคลิปแบบยาวๆอ่ะจะใช้ในตัว MacBook บ่อยนะคะ แต่ว่าพวกงาน artwork ต่างๆ คลิปสั้นๆใน IG อย่างเงี้ยเฟนก็จะตัดในโทรศัพท์ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนจากการทำงานในโทรศัพท์มาทำงานใน iPad ดูนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มันก็แบบมีความเครื่องเล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวไว้จะมาแนะนำแอปแบบปังๆใน iPhone แล้วก็ใครที่มีแอปอะไรที่แนะนำใน iPad นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย